พี่น้องจ้า แม่วันดีพามาเก็บเห็ดเฟียงจ้ะ <laughs> เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งมื้อเดียวสองมื้อพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งมันบานไหมพี่น้อง มันบานแล้วดอกจุ่มไปหลายๆเด้พี่น้องจ๋า มันบานเลยพี่น้องแล้วเบิ่ง <laughs> คือบานเร็วแต่พี่น้อง แม่พี่น้อง มันดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันได้เหงาใหญ่เด้พี่น้องจ๋า โอ้ เอาหมดเหงาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ใหญ่คักสิพี่น้อง ปื๊ดเหงาคอไหมพี่น้อง เหงาคอคือใหญ่คักสิพี่น้อง โอ้ ดึงออกบ่ยากไหมพี่น้องเบิ่งช่วยกันเนาะพี่น้องว่า พี่น้องเบิ่งช่วยกัน <laughs> แม่วันดีสะออนว่ะ มันเป็นหยังเหงาใหญ่ดอกใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปิด เหงาและแกงปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่คักเลยพี่น้อง เปิดปีกก็ใหญ่เด้พี่น้อง จ้ะ อืม มันไปเกิดอยู่แก่ๆไหมพี่น้อง ใหญ่แบบใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ ร่วมช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ พวกเบิ่งพี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้องจ้า เอาไปแกงช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่จุ่มใหญ่ๆเนี่ย เออเหงานิ่งได้เสียวได้ไหมพี่น้อง คือใหญ่แต่พี่น้องเนี่ย ป๊าด พี่น้องได้เสียวช่วยกันพี่น้อง พี่น้องมางัดช่วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ป๊าดพี่น้องมางัดช่วยกัน อืม ป๊าด ปื๊ดพี่น้อง พี่น้องมึงช่วยกันเนี่ยพวก เบิ่งช่วยกันพี่น้องเบิ่ง เป็นยังไงปะนี่ <laughs> เป็นยังไงปะนี่พี่น้องเบิ่ง พวก ป๊าด พี่น้องเคยเห็นบ่มันใหญ่ปะเนี่ยเบิ่ง เบิ่งช่วยกันพี่น้องจ๋า สั่งจากเพจได้นะจ๊ะ แม่วันดีก็ก็เห็นมันใหญ่ปะนี่เนาะ อืม ใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น ใหญ่โอ้หลุดมือ ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นเหงาดิพี่น้องเบิ่งนี่ว่ะ เกิดเป็นละเหงาไหมพี่น้อง เป็นเหงาเป็นเหงาอยู่ไหมพี่น้อง พูดละเบิ่งพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ตัวนี้มันก็ไปอยู่ลีมูอยู่มอติพี่น้อง อืม โอ้เอาสำเนียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเหลือกินนะพี่น้อง ปกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปกไปก่อนมันสิเหลือกินนะพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งซอยกันพอ ป๊าดถาดเบิ่งใหญ่ไหมพี่น้อง <laughs> ถาดเบิ่งใหญ่ไหมพี่น้องเบิ่งซอยกัน <laughs> เอาไปกินซอยกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> เห็ดเฟียงใหญ่ คลิปนี้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณผู้รับชมนะจ๊ะเนาะ